กินอีหยังส้มๆเปรี้ยวๆรสจี๊ดจ๊าดจ๊าดจี๊ด ก็เลยได้ หมากแอปเปิลป่า หมากแอปเปิลป่าจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำผึ้งลงไป ใส่พริกป่นใส่น้ำผึ้ง ใส่อัน กุ้งแห้ง ใส่เข้าไป อยากกินจั่งซี้ล่ะ น้ำปลา น้ำปลาหวดเข้าไป แมวขาดบ่ได้กะเนี่ย ปลาแดก ใส่อีกจักหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายเออใส่เติมบักพริกอีกจักหน่อย โคเลโคเล ซิมเบิ่ง โอเคใส่ได้แซ่บ นัวน้ำปลาแดก ไปมากินกันจ้ะพี่น้อง ยำบักม่วงพี่น้อง โอ้ยบ่แม่นบักม่วงบักแอปเปิลแอปเปิลป่าแอปเปิลป่า เผ็ดแห้ง ตั้งกล้องบ่ค่อยได้พี่น้อง หัวขาด คันหัวบ่ขาดก็บ่เห็นกับข้าว บ่หลับบ่นอนพี่น้อง กินรอบดึก โอ้ย กุ้งแห้ง อืม เหนียวประปานหนังคุ้ย โอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งนัว พี่น้อง แอปเปิลป่าไปเก็บมาบ้านเฮาก็สิบักม่วงป่าเนาะ อืม อืมก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ อืม อืม บวกหลาย แซ่บแห้ง สมก็อยากกิน ยืนกินเด้อโต๊ะกับข้าวข่อยบ่มีไฟ โต๊ะกับข้าวโซฟาบ่มีไฟแล้วพี่น้อง ยืนกินในครัว ยืนกิน อืม กุ้งกับเหนียว กุ้งแห้ง มันแห้งแห้ง มันเลยเหนียว จริงๆต้องเอาไปตำ ก็เฝ้า เฝ้าหิวแห้ง อืม เหนียวก็แต่แซ่บ จริงมันต้องไปแช่น้ำแล้วก็ตำ มันจะถึกหลักอนามัย แต่ว่า หิวแห้งพี่น้องถาบ่ไหว ขี้มูกไหล กินไปขี้มูกไหลไปด้วย แสบแห้งอีหลีพี่น้อง เผ็ดกับเผ็ด เผ็ดแห้ง ซ้ำหนึ่งละบ่ไหวแล้ว